เรียกว่าเป็นการรีวิวการรีวิวรีวิวรีวิวนะคะเป็นการรีวิวในเรื่องของ ขนมที่จะทานคู่กับ
คลีนไหมคะ
clean ค่ะอันนี้ clean ค่ะก็คือเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็ clean แล้ว นะคะอันนี้จะเป็นอาหารที่เรียกว่านะคะ คือเราจะ จริงเราซื้อมาเนี่ยโดยปกติตอนนี้เราแบ่งใครไม่ได้
อ่า อ่า
นะคะเพราะว่า
เออเออเออ แม่คะโควิดยุคโควิด
โควิด
แม่โทษนะ
สมองเสมอคือโควิดมันแดกสมองไปแล้วลืมไม่รู้ว่าไวรัสนะยังไม่ได้
ไม่ใช่ไวรัสวัคซีน เขาน่าจะตามเราเจอ
ยังไม่ได้เข็ม2เลยค่ะพูดแล้วช้ำใจนะคะ
โอ้ยฉัน
ยังกูจะได้ไฟเซอร์หรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะคะตอนนี้แม่ยังมีปัญหากันอยู่เลยตอนนี้
แม่เห็นอันนั้นไหมคะ มันเป็นไงคะ
โอ้ my god
มันตก มันโดนเทค่ะแม่
โดนมาเนี่ย โอเคเรากลับเข้ามาเรื่องในเรื่องของการรีวิวขนมนะคะของร้าน Bottomless นะคะก็คือ
เอ้ยอย่า
bottom จริงๆที่รู้มาก็คือตูดนะคะ bottom นะคะตูดแต่น้องเขาบอกว่า bottomless ก็คืออะไรวะถ้วยชงอะไรที่กรองกาแฟนะคะดิฉันก็เข้าใจในภาษาของดิฉันลึกๆนะคะ
ใช่มันเป็น รู้ลึก รู้ลึกเกิน
กินได้อย่างคะเนี่ย
กินได้แล้ว
นะคะก็อันนี้คือ จะต้องบอกว่าข้างในเนี่ยนะคะก็จริงๆมันเป็นแบบ butter ค่ะ
Butter is a เนยเนยเนย
นะคะ butter เนยนะคะเนยถั่วนะคะถั่วนะคะ
โอ้ย
butternut นะคะแหวกเข้าไปข้างในค่ะเห็นไหมคะว่าไส้ทะลักมากเลยนะคะมีผงดำๆด้วยนะคะไม่ได้เป็นอะไรนะคะผงดำๆนะคะมาจากขี้เล็บดิฉันเองนะคะก็กินได้นะคะขี้เล็บตัวเองเนาะนะคะกินยังคะ
จริง
เราจะต้องใช้สิ่งที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายของเราตวัดมันขึ้นมา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
นะคะ
ก็คืออึ่งไง
เนย สามารถยกลากคนได้ทั้งลากเลยนะคะขณะที่กำลังนอนอยู่นะคะ
ต่ำกว่าสอง
ใครจะดูไม่ดูใครไม่ดูก็ต้องดูนะคนส่วนใหญ่เขาบอกเลยนะถ้าไม่อะไรดูไม่ได้ให้เลื่อนผ่าน
ใช่
นะคะของดิฉันอย่าเลื่อนผ่านค่ะขอร้องดูหน่อยนะคะ
สร้างยอดวิวให้เราด้วย รสชาติเป็นไงคะ
เฮ้ย จริงๆ
What
คือพูดไม่ถูกอ่ะ
พูดไม่ถูกคือ
พูดไม่ถูกคือกูไม่รู้ว่ารสชาติอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้ลิ้นไม่รู้รสค่ะตอนนี้ อร่อยอร่อยจริงๆค่ะนะคะต้องมาลองนะคะ
เออ
Bottomless ค่ะ
งา